Ice Blue แล้วก็ Awesome Navy นะครับผมจะออก
เอาไม่ใช่สีตะกายเหรอ
ออกจะมืดๆหน่อยครับ แล้วก็ Awesome Lilac ครับก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบไข่มุกเลย
ม่วงๆ ใช่
ใช่สวยดี ส่วนผมจะชอบเป็น Lilac แล้วกัน Lilac ดูแบบ glam ดี ใช่ใช่
แล้วนะคะ ทุกคนฟังนะคะ น้องน้องโฟร์ชอบสี lilac นะคะ
ครับผม
เพราะว่า
กดนะคะ
ใช่เป็น glam glam หน่อยครับ
glam glam
ยา
ไม่สีลมเขา
ลม
โอ้ยเธอฉันโบบะมากเลยอ่ะ
แนะนำซัมซุงซูมไกลค่ะ
แนะนำนี่ซัมซุงซูมไกล
คือใช้ดีมากเลยเวลาไปคอนเสิร์ตครับ
ใช่ ต้องตัวไหนคะ ต้องตัวไหนคะ
เป็น S24 Ultra ครับ
ใช่ ซูมได้กี่ x คะคุณ
100x ครับผม แล้วก็วิดีโอก็ซูมได้ 20K แล้วก็ชัดมากเลย ชัดแจ๋วเลย เพราะว่าผมใช้จริงๆ เวลาผมไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย ผมก็จะไปซูมแบบศิลปินที่ผมชอบอะไรเงี้ย
ซูมใคร
ฮะ
อุ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว
ไปซูมใคร
อ้าวก็ซูมยายปุ๋ยไง
ฉันไม่ได้ไป
เฮ้ย
ฉันไม่ได้ไปกับเธอคอนเสิร์ตแต่ไปซูมใคร
เอ้าก็ผมซูมบนเวที
ฉันไม่ได้อยู่บนล่างเวทีฉันไม่ได้ไป
ผมเล่นคอนเสิร์ตอยู่ผมก็ซูมว่าเออแม่ผมอยู่ไหนวะ
อุ้ยอุ้ย
ฮะ
เห็นมดไหมเธอซูม
อะไรนะ
มด
มดเลย
ก็เธอบอกซูมมันก็เห็นมดดิ ซูมไกลไงโอ๊ย
แม่มีพิรุษนะเขาไปซูมใคร
อะไรนะ เออมันซูมใครล่ะ
อะไรนะ
เออ
ก็ซูมศิลปินที่ชอบ
แล้วมันซูมฉันได้ไงฉันไม่ได้ไปงานคอนเสิร์ตเลย
เอ้าโอ้คุณไม่มีศิลปินที่คุณชอบเหรอผมก็มีเหมือนกัน แล้วคุณก็มีเหมือนกัน
นี่
ไม่เขาอยู่เขาตรงไหนอะว่าซูมจากเวทีลงข้างล่างนี้เหรอ
ใครใคร
ฮะ
หรือยังไง หรือซูมกันเองใกล้ๆแบบนี้
ก็ซูมก็ชอบเขาก็ซูมก็ซูมอยากดูเก็บไว้ดูเอา
ซูมเจมินายเหรอ
เอ้ย
จะไปซูมทำไม
ซูมเจซูมเออก็ดูอยู่บนเวทีมองไม่เห็นอยากเห็นหลุมสิวมันก็ซูมอย่างเงี้ยอ่ะพอใจยัง
ซูม
โรคจิตนะเนี่ยซูมหลุมสิวว่าสั้นน่ากลัวมากเลยมันซูมหลุมสิว
โอเคซูมถ้าใครอยากซูมเหมือนโฟนนะคะ A24 Ultra ซื้อไปเลยเนาะเมื่อกี้โฟนซูมใครนะขออีกที
อ๋อซูมมด
อ๋อซูมมด
ซูมมดซูมมด
ซูมมดนะคะ
เธอซูมมด
ต่อมาเลยไหมแม่
อ่ะต่อเลยอ่ะ
จ้ะต่อมาเลยอ่ะ A24 FE
งงเธองงไหมงงไหมตอนนี้ ฉันงงอยู่ให้ขายอะไรเนี่ยงงอยู่เข้าไปเข้ามาอ่ะโอเคอ่ะได้อ่ะเรา ขายรุ่นไหนอยู่เนี่ย
ไม่เรามีรุ่นเยอะมาก
ไม่ใช่ คือมันเยอะมากไงเมื่อกี้ก็ขายอันนี้แล้วอันนี้แล้ว
แล้วคือโปรโมชั่นมันเยอะมากไงแม่ใช่
เยอะใช่ไหม
เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนซื้อได้ในราคาที่ดีด้วย เราก็เลยต้องบอกโปรโมชั่นทุกตัวไงแม่
งไหมอ่ะ FC งงไหมมีใครงงบ้างกับตัวไหมแล้วคอมเมนต์มาติ้งงงไหม
จะหมดแล้วแม่จะหมดแล้ว
อ๋อจะหมดแล้วเหรอ อ๋อโอเค
ส่งสลิปมาหรือยังก่อนแล้วส่งสลิปมาด้วยนะเดี๋ยวแม่กดใจให้
เออ
อ๋อต้องส่งสลิปมาซื้อแล้วต้องส่งสลิปมา
ส่งสลิปมาเลยใน TikTok ฉันก็ได้หรือไหนๆก็ได้ส่งมาเลย เออฉันจะอวยยศเธอยันปีหน้าเลย
อ่า
จะอวยทุกวันเลย
ขั้นต่ำเท่าไหร่
อะไรนะ
ขั้นต่ำมา
ก็20 ล้าน
ชอบ
20 ล้าน
ล้มละลายเลยนะ พี่ก็ล้มละลายเลย
ชอบแม่มาก
ไม่ใช่ขั้นต่ำเท่าไหร่อะ
อะไรครับ
ขั้นต่ำให้เขานิดนึง
ขั้นต่ำเท่าไหร่ ขั้นต่ำเท่าไหร่
อวยเริ่มเอยยศตั้งแต่บาทหนึ่งแล้ว อ๋อ900ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนั้นไม่อีกอันนึง
อ๋ออีกตัวนึง ยังไม่ถึงไง
อันนั้นมันสตาร์ลิมปิก
อ๋อเออเดี๋ยวซื้อยังซื้อไปก่อน
เมื่อกี้เขาบอกไว้แล้วไงเดี๋ยวไปอันต่อไปเดี๋ยววันที่จะจบไหมเนี่ย
ถ้าไม่จบก็ต่อไม่เห็นซีเรียสเลยเขานั่งรอดูกันเต็มเลยเขาไม่ได้อยากกลับบ้านนะเนี่ย
เดี๋ยวเขาดูแล้วเขาหลับเดี๋ยวเขาดูแม่แล้วหลับ
ไม่ใครหลับจ้าฉันเห็นแล้วเนี่ยไม่ใครหลับ
รู้ได้ไงเขาอาจจะ
ตาสว่าง555อยู่นั่นแหละ
มีเดี๋ยวนะ มีคนถามว่าไลฟ์นี้จะไม่ถึงไปถึง Galaxy Watch ไหมคะ
ไม่ถึงอะ
ยังนะ
คืออยากรู้แล้วนาฬิกาเป็นไงอันนี้ SE ใช่ไหมครับ
เอา FE ค่ะ อันนี้ S24 FE ที่เราเพิ่งเปิดตัวใหม่เนาะ วันนี้มาโปรโมชั่นเหมือนกันแม่ แล้วก็โปรโมชั่นจุกด้วยนะคะ